สวัสดีครับ ผมนาย Sapondanai khoo รหัสนักศึกษา 6510210 323 ครับ วันนี้จะมานำเสนอการจัดการความรู้หรือว่า knowledge management ครับ โดยบทความที่จะใช้ในวันนี้นะครับ ชื่อบทความว่าการจัดการความรู้มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อวางแผนกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์กรณีศึกษาชุมชนโหนดทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ บทความนี้เผยแพร่ในพศ 2563 ครับผม ในส่วนที่1นะครับ บริบทของงานวิจัย โดยบริบทของงานวิจัยนะครับ บทความนี้เป็นบทงานวิจัย ในบริบทของการจัดการความรู้เชิงชุมชน โดยมุ่งเน้นไปที่การจัดการมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนโหนดทัน เพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ตัวอย่างของมรดกภูมิปัญญาที่ศึกษานะครับ การทำปลาร้าบอง การทอผ้า การจักสาน และการประคบสมุนไพรครับ ซึ่งทั้งหมดจะเป็นจุดเด่นของชุมชนครับ ส่วนที่ 2 ทฤษฎีและกระบวนการ KM ทฤษฎีและกระบวนการ KM นะครับ เราใช้ SECI โมเดลนะครับผม โดยอันที่1นะครับ Socialization การแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ การพูดคุยหรือสาธิตวิธีการทำปลาร้าบองและการทอผ้า โดยนักท่องเที่ยวและชุมชนได้มีปฏิสัมพันธ์กันโดยตรงครับ 2 ครับ Externalization การสกัดความรู้จากตัวคนครับ การจัดทำคู่มือวิธีการผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือการสรุปข้อมูลในรูปของแผนภูมิครับ 3 ครับผม Combination การรวบรวมความรู้ครับ การสร้างเว็บไซต์ของชุมชนเพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น และกิจกรรมต่างๆ ให้เข้าถึงง่ายครับ และสุดท้าย Internalization การผนึกฝังความรู้ครับ นักท่องเที่ยวที่ลองทำปลาร้าบองจะสามารถเรียนรู้กระบวนการและนำไปใช้ต่อได้ครับ โดยหลักๆนะครับผมที่เน้นเป็นพิเศษจะเป็น socialization แล้วก็ combination ครับผม โดย socialization จะเป็นการเปิดโอกาสให้คนในชุมชนแล้วก็นักท่องเที่ยวได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ การทำปลาร้าบองแล้วก็การทอผ้าครับ combination ก็จะรวบรวมความรู้ไปทำเป็นเว็บไซต์เพื่อให้ชุมชนได้ใช้ครับผม สรุปนะครับ บทความนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการจัดการความรู้ผ่าน SECI โมเดลครับ ที่ช่วยพัฒนาชุมชนโหนดทัน ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ โดย Knowledge Management ไม่เพียงแค่ช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาครับผม แต่ยังสร้างมูลค่าและเพิ่มส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกันด้วยครับสำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ